สวัสดีครับ วันนี้เอาคลิปการจัดการแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดลูกผสมในระยะการถอนดอกของบริษัทไพรซีดสหรัฐอเมริกามาฝากครับ
โรงเรียนข้าวโพดบน real agriculture dot com นำมาให้คุณโดย บี เอ เอส เอฟ และ Prices สวัสดีฉันเบอร์นาโดโทบิน ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนข้าวโพด วันนี้ฉันกำลังติดต่อกับไมเบชา เขาเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตของ Prices ไม่เป็นยังไงบ้าง มันไปได้ดีมากขอบคุณเบอร์นาร์ด ใช่และขอบคุณสำหรับคำเชิญ ลงบนชายฝั่งของทะเลสาบเซนแคลร์ เราจะทำส่วนที่สองของการดูของเรา ขอบคุณที่ออกมาวันนี้ การผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดและคุณรู้ เราอยู่ที่นี่เมื่อ หกสิบ วันก่อนคุณปลูกพืชชนิดนี้ และเราดูรายละเอียดทั้งหมดที่ไปปลูกเมล็ดพันธุ์ข้าวโพด รายละเอียด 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 เราจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้น วันนี้เราอยากจะพูดถึงการผสมเกสรและเออ คุณรู้ว่าขั้นตอนต่อไปในกระบวนการที่นี่คืออะไร คุณรู้ว่าเราอยู่ที่นี่ เราจะคุยกันเรื่องการถอนดอกและอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่มันคือการผสมเกสรจริง ๆ ทำไมเบอร์นาร์ดถึงสำคัญมาก การผสมเกสรเป็นสิ่งสำคัญจริง ๆ มันอ่อนไหวที่สุดเรื่องเวลา กระบวนการที่เรามีกับการผลิตเมล็ดพันธุ์ ดังนั้นเราต้องเอาดอกหัวตัวเมียออกจากต้นตัวเมีย ก่อนจะเกิดการผสมเกสรด้วยต้นตัวเมียเอง ฉันจะยกตัวอย่างทางซ้ายของฉัน ที่นี่เรามีตัวผู้ นี่คือสายพันธุ์ตัวผู้ที่เรามีดอกหัว ทางด้านขวาของฉันที่นี่คือต้นตัวเมีย เครื่องจักรถอนดอกเพิ่งออกจากแปลงนี้เมื่อไม่กี่นาทีก่อน มันถอนออกน่าจะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของต้นตัวเมียโดยเครื่องจักร เบอร์นาร์ด นั่นเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ ถ้าเราไม่ทำหน้าที่ของเราในการดึงดอกหัว ออกในเวลาที่เหมาะสม เราจะพาคุณรู้ พืชผลมูลค่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อบุชเชล ลงไปเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ราคา ห้า ดอลลาร์นั้นมันบีบหัวใจ เรามีช่วงเวลาที่สั้นมากและทั้งหมดที่ฉันชอบใช้ ดู สี่สิบแปด ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง เพื่อให้กระบวนการนี้ของสิ่งที่ฉันเรียกว่าการถอดดอกเริ่มต้นขึ้น ดังนั้นพรุ่งนี้เช้าในแปลงนี้ จะมีรถเมกับนักเรียนมาที่นี่เพื่อถอนดอก และถอนดอกหัวตัวมีทั้งหมดที่ เครื่องจักรไม่ได้ถอนดอกออก ฉันต้องบอกว่าคุณรู้ว่าคุณต้องการ เก้าสิบเก้าจุดแปด ถูกต้องไหม ถูกต้องเราต้องการที่ นั่นคือระดับความบริสุทธิ์ของเราที่เรามุ่งมั่น เราต้องการถอนออกไม่น้อยกว่า เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของดอกหัวตัวเมียออกจากแปลงนี้ ดังนั้นเมื่อเราเพิ่งวางโดรนที่นี่ เรากำลังบินลงไปในแปลงนี้ แค่พาเรากลับไปที่วิธีการปลูกนี้ เรากำลังดูอะไรอยู่ที่นี่ ใช่จากมุมมองของโดรน เบอร์นาร์ด คุณสามารถเห็นรูปแบบ สี่ต่อหนึ่ง ที่โดดเด่น ตัวมีสี่แถวตัวผู้หนึ่งแถว และคุณยังสามารถเห็นได้ว่า ดอกหัวจะถูกถอนออกจากต้นตัวเมีย และเกสรตันตัวผู้แถวแถวตัวผู้ถูกทิ้งไว้ ตัวผู้นั้นเกสรคือสิ่งที่จะผสมเกสรพืชเพศมีเหล่านั้น และสร้างพันธุ์ลูกผสม ดังนั้นขอเรียกใช้ผ่านกระบวนการ จริง ๆ แล้วมันเริ่มต้นด้วยการตัดพันธุ์ปน บอกเราเกี่ยวกับเรื่องนั้น มันดูแลทั้งสายพันธุ์ตัวผู้และตัวเมีย คุณรู้ไหม เรากำลังเข้าใกล้สิ่งที่เราเรียกว่าระยะเวลาการผสมเกสร เราอยู่ห่างออกไปเพียงหนึ่งหรือสองวัน แต่หนึ่งสัปดาห์ก่อนหน้านี้ เราอยู่ในแปลงเหล่านี้เพื่อทำพันธุ์ให้บริสุทธิ์ เพื่อให้แน่ใจว่าพวกมันมีพันธุกรรม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกต้องทั้งตัวผู้และตัวเมีย ดังนั้นเราจึงมีทีมงานของนักเรียนที่เข้ามาในแปลงกำลังมองหาลักษณะใด ๆ ที่แตกต่างจากลักษณะของต้นตัวเมีย หรือลักษณะของตัวผู้และถ้ามีต้นที่ไม่เหมือนกัน พวกมันต้องถูกตัดทิ้ง ปกติแล้ว พวกเขาจะเป็นนักเรียนหนึ่งคนทุกแปดแถว อะไรประมาณนั้น และพวกเขาสามารถมองข้ามหลายแถว ดังนั้นพวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องทำทีละแถว พื้นที่เยอะมากที่จะครอบคลุม มีพื้นที่มากที่จะครอบคลุมกระบวนการนั้น ทำซ้ำ สามถึงสี่ ครั้ง ก่อนที่เราจะไปถึงระดับที่เราต้องการ เราอยากให้มันลงไปที่ไหนสักแห่งไม่เกินหนึ่ง สองต้น ต้นปลอมปนต่อเอเคอร์ แล้วเราก็ย้ายไปในสิ่งที่ฉันจะเรียกว่า กระบวนการแสดงและที่เริ่มต้นด้วย ด้วยการตัดใช่ไหม ถูกแล้ว อืมคุณรู้มากเกี่ยวกับการผลิตเมล็ดพันธุ์นะเนี่ย ใช่เคยไปดูมารอบๆแหละ เบอร์นาร์ด อืม ใช่ ถูกต้องแล้วกระบวนการตัดเป็นขั้นตอนแรก นั่นเป็นเหมือนฉันการตั้งค่าของแปลง เรากำลังเข้ามาพร้อมกับเครื่อง พวกเขาเป็นเพียง พวกเขาดูเหมือนใบมีดเครื่องตัดหญ้า และพวกเขากำลังเข้ามาและพวกเขากำลังตัดดอกหัว บางส่วนเพื่อตั้งค่าเริ่มต้นแปลง เพื่อว่าในอีกสองวันนับจากนี้ สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อมา มันเริ่มที่จะเหมือนพื้นบนโต๊ะมากขึ้นและ เมื่อเครื่องมาพร้อมกับตัวดึง มีชุดตาที่เห็นความสูงของพืชผล และสามารถปรับขึ้นลงได้ทันที เพื่อดึงดอกหัว ดังนั้นมันคือการตั้งค่าก่อนที่ตัวดึงจะมาถึง ดังนั้นการตัดจึงจำเป็นมันทำให้งานดึง มีประสิทธิภาพมากขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น และตอนนี้เราจะขยับไปที่ ด้วยตัวดึงเรามีหนึ่งเครื่องในแปลงนี้ บอกเราเกี่ยวกับกระบวนการที่นี่ เออไม่ เรากำลังขึ้นและลงในแปลงเหล่านั้นดึงดอกนี่คือเครื่องจักรที่น่าทึ่ง อือ เครื่องกำลังดึงเออ ครั้งละ สิบสอง แถวตัวเมียและ โดยพื้นฐานแล้วพวกเขาใช้ความเร็วสูงมาก ล้อยางสำหรับดึงหมุนด้วยความเร็วสูงมากที่ ถอดดอกหัวด้วยกลไก การถอดดอกหัวเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างแพง และเมื่อคุณสามารถใช้เครื่องจักรให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันเป็นผลลัพธ์ที่ดีกว่าสำหรับบริษัท นั่นคือเหตุผลที่เราพยายามเสมอเพื่อให้ได้ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ หรือถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการถอนปีนี้ด้วยฝนที่เรามี เรามีสภาพการเจริญเติบโตที่ดีจริง ๆ และฉันอยากจะบอกว่านี่เป็นเรื่องที่ดีมากกว่าปกติเล็กน้อย เฉลี่ยมากกว่าปกติเล็กน้อย ดังนั้นเราจึงได้ต้นที่สูงขึ้นเล็กน้อย เปอร์เซ็นต์ดึงมากขึ้นในปีนี้เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ดังนั้นในการถอนดอกเสร็จในแปลงนี้ แล้วฉันเดา คุณต้องไปที่การถอนดอกแบบดั้งเดิม ทีมงานของคุณใช้นักเรียนจำนวนมากเข้ามาที่นี่ เดินเข้ามาในแปลงเหล่านี้ พูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขากำลังมองหา
และสิ่งที่พวกเขาต้องทำ
เห็นได้ชัดว่ามันคือธรรมชาติ ไม่ใช่แปลงที่ไม่สมบูรณ์แบบต้นสม่ำเสมอ เราจะได้ดอกหัวที่จะพลาดการถอน อาจเป็นเพราะพวกเขาต้นต่ำลงเล็กน้อย เล็กน้อยพวกมันสามารถเอนลงจากลม หรืออะไรแบบนั้นดังนั้น ทีมกรดอกจะมาที่นี่พรุ่งนี้เช้า เพื่อถอกดอกหัวทั้งหมดที่ใกล้การผสมเกสร ที่สามารถก่อให้เกิดอันตราย มีตัวอย่างหนึ่ง และสิ่งนี้จะต้องถูกดึงออกในวันพรุ่งนี้ และนักเรียนจะเอื้อมมือขึ้นและดึงสิ่งนั้น และวางลงกับพื้นดังนั้น และฉันจะใช้ถอนหนึ่งแถวต่อหนึ่งคนในแต่ละครั้ง อย่างที่ฉันบอกว่าอาจมีเด็ก สามสิบ คนที่อยู่ด้านนี้ของแปลง สามสิบ ด้านนั้น และพวกเขาจะตามด้วยผู้ตรวจเช็ค และผู้ตรวจสอบแต่ละคน อาจดูนักเรียนประมาณ แปด คน เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขากำลังทำงานของพวกเขาถูกต้องถ้า เออเขามีคนงานที่ไม่ดี มีดอกหัวหลงเขาจะกลับมาที่นี่ในวันถัดไป มันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการจะเขาต้องการกลับมาที่นี่อีกสองวันต่อมา
ทำ
ปล่อยให้ดอกเล็กๆเติบโตขึ้นเรื่อย แล้วทำครั้งที่สอง
ฮ่าฮ่า
สองหรือสามวันหลังจากคนงานถอดครั้งที่สอง เรามักจะเข้าไปข้างในและทำการผ่านที่สามพวกนั้นจะได้รับการรับพื้นที่ล่าช้ามีต้นที่ความเสียหายจากน้ำที่มีความล้มเหลวมากขึ้น
อาจ พื้นที่
และนั่นคือพื้นที่ที่เราเป็นจริง ที่ต้องเข้าถอดในรอบที่สามและสี่จริงๆ ดังนั้นพุทธโดยทั่วหลังจากผ่านไปสามหรือสี่ครั้ง เราจะมีเราจะไปถึงจุดนั้น คุณพูดถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของดอกหัวที่ถูกถอนออก และการตรวจสอบเป็นส่วนหนึ่งที่นี่ ฉันหมายความว่าคุณต้องผ่านการตรวจสอบผลิตจะต้องได้รับการตรวจสอบไปตามมาตรฐานเหล่านั้นใช่
แปลง เพื่อให้เป็น
ดังนั้นฉันจึงมีทีมผู้ตรวจสอบเกรดสี่คนที่ที่มีการตรวจสอบเมื่อเครื่องถอนดอกจำเป็นต้องเริ่มต้น โดยพื้นฐานแล้วเมื่อไรต้องตัด เมื่อไรต้องถอนดอก และเมื่อไรผู้รับเหมาต้องเริ่มเข้าถอน และอีกทางหนึ่งเมื่อเข้าถอดครั้งที่สองครั้งที่สามและหากจำเป็นต้องผ่านครั้งที่สี่เมื่อพวกเขาจำเป็นต้องเกิดขึ้น ดังนั้นพวกเขาจึงอยู่ในแปลงเหล่านี้อย่างต่อเนื่องทุกวัน ตรวจสอบการตรวจสอบที่ แปลงสามารถรออีกวันก่อนผ่านที่สามหรือฉันจำเป็นต้องเอาคนงานเข้าไป เพราะถ้าฉันรอเพิ่มอีกสอง
วัน
ฉันจะมีดอกหัวตัวเมียแตกเกสรออกมา ที่จะทำให้เกิดการผสมตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่เราไม่ต้องการ ดังนั้นเราอยากให้เกสรตัวผู้ตกลงบนไหมตัวเมีย และไหมเหล่านี้อยู่ใกล้จริง พวกเขากำลังไปถึงที่นั่นแต่คุณสามารถเห็น มันจะ มันจะไหมที่นี่ในวันถัดไปหรือมากกว่านั้น ดังนั้นคุณไม่ต้องการให้ตัวเมียเหล่านั้นผสมเกสรแล้วด้วยตนเองถูกต้องไหม
ใช่ถูก
นั่นคือสิ่งที่จะทำลายพืชผลและนั่นคือสิ่งที่เรา นั่นคือหัวใจหลักของเราตรงนี้ เราแค่พยายามกำจัดดอกหัว ตรงเวลา ดังนั้นเฮอืมงานและรายละเอียดจำนวนมากที่นี่ ในงานเช่นกัน อืมส่วนที่สองหรือขั้นตอนที่สองของกระบวนการ อืมพวกเราจะกลับมาในอีก หกสิบ วันสำหรับการเก็บเกี่ยวที่ถูกต้อง ถูกต้องในประมาณเออหกสิบ วันเออ ดังนั้นโดยทั่วไปหลังจากวันหยุดสุดสัปดาห์วันแรงงาน เราจะเริ่มและเริ่มเก็บเกี่ยวพืชชนิดนี้ และโดยทั่วไปเราจะเริ่มช่วงความชื้นประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเออ มันจะพาเรา ไปที่ไหนสักแห่งรอบ
And uh, it'll take us somewhere around six months to bring the entire crop in.
หกสัปดาห์เพื่อ นำพืชผลทั้งหมดเข้ามา ดังนั้นคุณมีมันมีการถอนดอกและ
So there you have it. Um, there's detasseling and pollination.
ผสมเกสร
Uh, we will be back at harvest uh, with Mike Bechard.
เออเราจะกลับมาตอนเก็บเกี่ยว อืมกับไม เบคฮาเราจะพบคุณแล้วคุณจะอยู่ที่
Uh, we will see you then. You gonna be there?
นั่นฉันจะอยู่ที่
I will be here.
นี่ฉันตื่นเต้นที่
I'm excited to get this harvest season started.
จะเริ่มต้นฤดูเก็บเกี่ยวนี้
So
ดังนั้นฉัน หวังว่าจะได้พบคุณเบอร์นาร์ดใน
um, look forward to seeing you,
หกสิบวัน
Bernard, in sixty days.
เราจะพบคุณแล้วโอเค